สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับผมทีมงานมอไซค์นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผมแอดมินไอนะครับและครั้งนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่
Yamaha Square
งงนะครับว่าผมมาทำอะไร วันนี้นะครับผมเราได้มารับสารท้านะครับผมจากพี่มีนออโต้ฟันนั่นเองนะครับผมและน้อง Pear R1 ด้วยการเป็นนี่เลยครับผมจะอ่านสารให้ฟังนะว่า เนี่ยครับผมให้ลองเป็นไรเดอร์1วันกับ Yamaha AEROX คันนี้นะครับผมโดยเราจะซื้ออาหารและสิ่งของต่างๆนะครับผมที่ เรียกว่าเป็นของกินของใช้แล้วกันนะครับผมให้ไปแจกจ่ายนะครับผู้ที่ทำงานเพื่อสังคมนะครับผมภายใต้กฎ กติกานะครับผมด้วยว่าเราต้องขี่รถ 155 กิโลเมตรตาม CC ของรถเลยนะครับผมเราจะมาดูกันครับว่าใครนะครับผมจะเป็นผู้ที่ขับขี่เจ้า Yamaha AEROX นะครับผมนี่รุ่นใหม่คันนี้นะครับผมว่า จะประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับผมโดยเราจะใช้แอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Y Connect ของ Yamaha นั่นเองนะครับผม โอเคครับงั้นผมรับคำท้าเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปเชื่อมต่อแอปพลิเคชันแล้วเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่าไปกันเลย
เอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มภารกิจเนี่ยเราก็จะทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันก่อนนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้นะครับว่าเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรแล้วก็ใช้ระยะทางเท่าไหร่นั่นเองนะครับ
โอเคผมตอนนี้อาหารเราก็พร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มแจกจ่ายกันเลยครับผมสำหรับ อันนี้เผื่อสำหรับคนที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับผมของอันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยไป ครับเดี๋ยวเราก็เจอคนที่หนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอากับข้าวไปให้เขากันดีกว่านะครับแต่ว่าเขาอาจจะกินแล้วมั้งเขานอนอยู่นะครับ
ไม่ผมกองขยะแบบ ก็เป็นโฮมเลส
ฮะ
คน
เดี๋ยวเราไปข้ามทางม้าลายครับให้เขากันดีกว่าปะ ครับผมเดี๋ยวเอาข้าวมาให้ครับ ครับผมครับอันนี้มาด้วยกันครับ เอาฝากให้ด้วยกันเลยครับ3ครับผม ครับครับ โอเคครับคนแรกเราก็เสร็จไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาคนที่2กันเลยดีกว่าปะ ไปกันเลย
สำหรับฟีเจอร์หลักๆนะครับผมของ Yamaha
AEROX 155
ต้องบอกเลยครับว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ LCD Digital Meter นะครับผมเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ LCD นะครับผมบอกครบทุกฟังก์ชันนะครับผมพร้อมแสดงผลการเชื่อมต่อของ Y Connect นะครับผมพร้อมสวิตช์เปลี่ยนโหมดที่ง่ายขึ้นนะครับผมที่แฮนด์ซ้ายนั่นเองนะครับ
ครับ
หลังจากที่เราซื้อชานมไข่มุกเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่ากระเป๋าของเราเนี่ยเก็บความเย็นได้เป็นอย่างดีเลยครับ
เอา มาที่พยาบาลครับ ครับซื้อมอเตอร์ไซค์ละสองครับแล้วก็ยามาฮ่าผมให้มา ครับผมครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลสารภีเราก็บริจาคของให้กับพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับผมที่จังหวัดลำปางกันนะครับผม ไปกันเลยไป
ไฟหน้าแบบ Full LED มาพร้อม Daytime Running Light นะครับผม สปอร์ตโฉบเฉี่ยวดีไซน์ส่องสว่างชัดเจนนะครับผม มีใน AEROX ทุกรุ่นนะครับ U-Box เก็บของนะครับผมมีขนาดความจุถึง 25 ลิตรนะครับผมใหญ่นะครับผมจุของได้ดั่งใจเลยครับผมสามารถใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบ เครื่องยนต์ Blue Core 155 เนี่ยมาพร้อมกับวาล์วแปรผัน BBA นะครับผมบิดสนุกเร่งแซงได้ทันใจนะครับทำให้เรามั่นใจในการเร่งเครื่องและการแซงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้านิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับเราก็ได้แวะมาซื้อพิซซ่านะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างและโรงพยาบาลแม่ทากันนะครับผม ไปกันเลยไป
Smart Key System นะครับผมกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับสะดวกสบายในการเปิดปิดหรือสตาร์ทดับเครื่องยนต์ปลดล็อกแฮนด์ปลดล็อกเบาะปลดล็อกฝาถังน้ำมันพร้อมกับสัญญาณสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมของฟีเจอร์ของรุ่นนี้นะครับผมที่สำคัญเลยก็คือระบบเบรกแบบ ABS นั่นเองนะครับผมช่วยป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันนะครับผม
ทำไมต้องเอามาให้คนดูแลช้างเพราะช้างมีความสำคัญยังไงครับ
ก็ช้างนะครับผมความสำคัญก็คือตอนนี้เริ่มหายากแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างนะครับผมซึ่งเขามีหน้าที่ดูแลช้างให้อาหารช้างนะครับก็ถ้าไม่มีพวกเขาช้างก็ ดูแลตัวเองลำบากนะครับผมแล้วช้างเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยด้วยครับผม นี่นะครับเหตุผลง่ายๆเลยที่ผมเลือกมาที่นี่นะครับคือจุดหมายปลายทางของวันนี้นะครับ เราเอาของไปให้เขากันดีกว่า ครับผม นี่ผมเอาพิซซ่ามาให้นะครับผม ครับนี่ก็สำหรับ ควานช้างนะครับนะดูแลช้างครับผม นี่นะครับ ไปมาดูช้าง โอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูไมล์รถกันครับว่าขามานะครับจากเชียงใหม่ที่เราเดินทางมาจากตรงนี้ได้กี่กิโลนะครับเนี่ยครับที่ผมจับไว้นะครับ 78.5 กิโลเมตรนะครับอันนี้ยังไม่รวมขากลับนะครับเดี๋ยวขากลับ อีกนะครับผมระยะทางได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในแอปพลิเคชัน ของ Y Connect นี่เลยนะครับผมนี่ ไปก่อนป่ะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปเลยดีกว่าไป
ต่อมานะครับผมยางหลังนะครับผมเป็นยางหลังเนี่ยที่มีขนาด 140 มิลลิเมตรแม็ก 14 นิ้วนะครับซึ่งเรียกได้ว่านะครับยางกับขนาดยางนะครับผมที่มีขนาด 140 มิลลิเมตรเนี่ยเรียกว่าใหญ่สุดในคลาส Sport Automatic เลยครับและที่สำคัญก็คือของรถรุ่นนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับผมที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในอัตราเร่งขับขี่ได้สนุกและมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ช็อคอัพหลังนะครับผมแบบ sub tank นั่นเองนะครับผมเพื่อดูดรับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมและลดการสั่นสะท้านนะครับผมในการขับขี่อีกด้วยนะครับ
เอาพิซซ่ามาให้ครับกับพยาบาลนะครับ
โอ้คือจากไหนนะเจ้า
ของยามาฮ่าครับผม
ยามาฮ่า
ครับผม
โอเคเจ้าขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ เอาละครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Yamaha AEROX สีใหม่ของเรานะครับผม Yamaha Black นะครับ เรามาดูกันครับว่า Auto Fun กับ Pear R1 จะใช้น้ำมันได้มากหรือน้อยกว่าผมกันนะเราไปดูในแอป Y Connect กันเลยดีกว่าครับ
วันนี้นะครับผมใช้น้ำมันไปเพียง 4.59 ลิตรนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองของผมเนี่ยอยู่ที่ 34.7 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับผมแล้วทาง Auto Fun Thailand และ Pear R1 ทำได้น้อยกว่าผมหรือเปล่านะ
เรามาลุ้นกันครับว่า Auto Fun กับ Pear R1 จะใช้ได้มากหรือน้อยกว่าผมกันแน่นะเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ
วันนี้นะครับเราได้ทำภารกิจร่วมกับ Yamaha AEROX นะครับก็คือบิดไปหลายที่มากเลยนะครับผมสนุกกับรถขับขี่ได้อย่างคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับผมด้วยพละกำลังของเครื่องยนต์เนี่ย155 ซีซีนะครับผมน้ำมัน1ถังเนี่ยยังไม่หมดเลยครับสามารถไปต่อที่อื่นได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งผมก็ขี่บวกเพิ่มไปอีก10กว่ากิโลเมตรนะครับเรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งประหยัดในตัวเดียวกันเลยครับ ครั้งหน้านะครับผมเราจะมาทำภารกิจอะไรไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับพวกเรานะครับผมทีมงาน Mocyc.com สำหรับวันนี้สวัสดีครับ